พอเว้าถึงหมู่บ้านหนองชุมแสง มาแสดงความคิดถึงคะนึงหา คิดฮอดบ้านโควิดไปให้ฟ้าวมา พ่อแม่ท่าคอยทางหวังลูกเมือ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่หมู่บ้านหนองชุมแสง หมู่ที่ห้า ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา วัดสิริมงคล เป็นวัดประจำหมู่บ้านหนองชุมแสง เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้าง บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่นน่าอยู่ หมู่บ้านนี้มีโรงเรียนหนึ่งแห่ง ชื่อโรงเรียนบ้านหนองชุมแสง เป็นโรงเรียนน้อยๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเอาใจใส่ของคุณครู นี่แหละที่เขาว่า ยิ่งมีน้อย ยิ่งดูแลกันทั่วถึง ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน มีอาชีพปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หากบหาเขียด พออยู่พอกิน ได้น้อยเก็บไว้กิน ได้หลายค่อยจั่งขาย นี่ล่ะหนอชีวิตคนบ้านเรา ใช้ชีวิตสุขเศร้าปนกันไป ตกแลงมามีปูปลาหามาได้ อิ่มท้องไปแต่ละมื้อส่ำนี้พอ